ค่ะเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะถ้าใครมีประเด็นคำถามด้านกฎหมายจะสอบถามอาจารย์วิรศักดิ์สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด นะคะค่ะตะกี้อาจารย์คะเราพูดถึงเรื่องของที่ดินนะคะ
ครับ
อันนี้มีประเด็นเรื่องของที่ดินเหมือนกันแต่เป็นเรื่องของการที่เราไปซื้อเดี๋ยวนี้คนที่เริ่มทำงานเนี่ยก็เริ่มที่จะหาบ้านของตัวเองแล้วนะคะหรือว่าซื้อคอนโดของตัวเองแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้นิติบุคคลที่ตั้งขึ้นมาเรื่องของการจ่ายเงินค่าส่วนกลางเนี่ยตอนนี้เป็นประเด็นปัญหาค่อนข้างมากเยอะเลยบางคนไปเป็นนิติบุคคลแต่ปรากฏว่าทำอะไรไม่ได้หรือว่าหอบเงินหนีด้วยตรงนี้ค่ะคือมันมีกฎหมายรองรับอยู่ไหมหรือว่าสามารถเรียกร้องเอาผิดได้หรือเปล่าคะอาจารย์
เยอะฮะเยอะเยอะครับ ครับ ครับอ่ะผมขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ฮะเดี๋ยวนี้ชีวิตสังคมเมือง
ค่ะ อืม ค่ะ
เปลี่ยนไปฮะแต่ก่อนก็เราสร้างบ้านบนพื้นที่ของเราเอง
อืม
คืออยู่เป็นส่วนตัวไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครแต่ปัจจุบันชีวิตคนเมืองเปลี่ยนไปแล้วฮะ
ค่ะ
เอ่อคนที่เด็กจบใหม่ก็จะไปเริ่มใช้ชีวิตตัวเองไปอยู่ในคอนโดมิเนียม
อืม
บางคนที่มีความพร้อมทำงานได้สักระยะหนึ่งก็จะไปซื้อบ้านเดี่ยวแต่บ้านเดี่ยวเหล่านั้นก็จะไปอยู่ในหมู่บ้านจัดสรร
นะ ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะพอดีมีสายจากทางบ้านโทรเข้ามาค่ะร้อยตรีบุญชูนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับได้ครับ
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะปรึกษาเรื่องอะไรคะ
ถ้าผม ปรึกษา ญาติเรียนถามนี้นะ ประมาณห้าสิบตารางวา
ค่ะ
ตอนนี้ <coughs> เขาให้ผมเพิ่มอีก เป็นแปดสิบตารางวาเป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ตอนนี้ ไอ้โฉนดน่ะ ห้าสิบเนี่ย ไอ้ที่เขาให้เปล่าเนี่ยคือเป็นน้าเนี่ย
ค่ะ
ให้อีกประมาณสามสิบเป็นแปดสิบเนี่ยเพื่อให้เป็นสี่เหลี่ยม
อืม
ผมอยากทราบว่า จะมีวิธีไหนไป ไปทำให้ตรงที่เพิ่มเนี่ย ในโฉนดได้ครับ
อืม
อ๋อโอเค อนุญาตทวนคำถามนิดนึงนะครับแต่ท่านร้อยตรีบุญชูนะครับ
ครับ
ครับ ตอนที่ท่านซื้อที่ วาถูกไหมครับ
ครับ
แล้วต่อมาหมู่บ้านหรือคนขายเนี่ยยกที่ให้ท่านอีกสามสิบวาโดยไม่มีเอกสารสิทธิ์ถูกไหมครับ
ครับ
ถูกไหมฮะคราวนี้ท่านบอกว่าท่านต้องการอยากทำโฉนดให้มันเต็มแปลงเป็นแปดสิบวาถูกไหมครับเพื่อให้รูปโฉนดโฉนดเนี่ยมันออกมาดูสวยถูกไหมครับ
ครับ ครับ
นะครับผมนำเรียนอย่างนี้ก่อนครับอันดับแรกเลย ถ้าที่แถวนั้นมีโฉนดเนี่ย ที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาเลยไหมครับ
ครับ
ผมแนะนำนี้ครับว่าท่านไปที่ที่ดินนะครับ อันนี้อยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองครับท่านไปที่ที่ดินอำเภอเมืองนะครับที่อยู่ใกล้ศาลากลางเก่าอะครับ
ครับ
นะครับท่านไปที่ที่ดินเลยไปขอดูระวางเขาก่อนเลยครับว่าที่ดินของท่านเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วที่ดินข้างๆเนี่ยมันจะท่านไปถามที่ประชาสัมพันธ์เขาได้เลยครับว่าเนี่ยเราจะ ทำการขอ ออกโฉนดนะครับท่านครับ
ครับ
ไปที่กรมที่ดินแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่ดินเขาจะส่งท่านไปที่ส่วนรังวัดเขาจะไปรังวัดดูว่า
อืม
เอกสารสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยมันสามารถออก
ค่ะ
ขยายโฉนดเพิ่มได้หรือไม่นะครับ
อืม
ครับ
ดังนั้นผมแนะนำครับอันนี้คือต้องไปเช็คก่อนครับว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งที่เขายกให้เนี่ยที่ตรงนั้นไม่มีเอกสารสิทธิ์ท่านก็ออกไม่ได้
อ๋อค่ะ
ครับคือ
ต้องไปดูก่อนว่าเป็นโฉนดหรือเปล่า
ใช่ครับต้องไปดูก่อนครับ
นะคะถ้าเป็นโฉนดก็สามารถที่จะโอนให้เราได้เลย
ครับใช่ครับ
คือคืออย่างนี้ฮะ
นะคะ ค่ะ
คือกรมที่ดินน่ะผมเคยไป เรียนถามแล้วว่า อ่าตรงเนี้ยเขาเป็นกลายเป็นว่าเป็นเนี้ยเป็นที่ว่างเปล่า
เป็นที่ว่างเปล่าค่ะ
อีกสามสิบตารางวาเนี่ยเป็นที่ว่างเปล่าเพราะว่าเขาเคยมาวัดแล้วเขาบอกว่าที่ตรงเนี้ยของของลุงนะ
อืม
แต่ว่าหลักฐานผมไม่ได้ทำเลย
อืม
ผมอยากจะ ทราบว่า ไปทำได้ไหม
แต่แต่คนที่เป็นที่ว่างเปล่าแล้วคนที่มอบให้เขาเขาเขาเป็นเจ้าของที่ตรงสามสิบวานี้ได้ไงครับ
คือเขามี ทั้งหมด เอ่อสิบกว่าไร่
ค่ะ
ครับเขามีสิบไร่ครับ
เขา ขายขายหมดเลย
ครับ
สิบกว่าไร่ แต่เขาตกลงกับคนที่ซื้อว่า ไอ้เศษตรงมุมเนี้ย
อืม
ให้หลาน
ค่ะ
ให้หลาน
ครับ
คือคือให้ให้ผมที่มีอยู่ห้าสิบตารางวาเนี่ย
ครับ
มันจะกลายเป็นแปดสิบตารางวาเนี่ย
ครับ
เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้มามาเอา
อืม
เนี่ยผมจะไป
อ่ะผมถามอย่างนี้ครับสิบไร่ที่ว่ามีโฉนดเต็มทั้งสิบไร่ไหมครับ
ดำเนินการยังไง มัน มันเหมือนที่ที่มันเกินสิบไร่อะ
ค่ะ
ไม่ครับเข้าใจครับแต่โฉนดเนี่ยมันตีคุมที่ทั้ง
ไม่ไม่หมดครับตรงเนี้ยก็ยังว่างอยู่ทุกวันนะ
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีโฉนดใช่ไหมคะ
แปลว่าที่ตรงนี้คือสมมุติว่าที่เขามีสิบไร่เนี่ย
อืม
นะครับในโฉนดเขามีสิบไร่แต่ที่เขามีอาจจะประมาณสิบไร่ครึ่งหรือสิบสิบสิบเอ็ดไร่ใช่ไหมครับ
ถูก ครับ
อ๋อแปลว่าที่ตรงนี้คือเป็นที่ส่วนเกิน
อืม ค่ะ
จากโฉนดถูกไหมครับ
ครับ ครับครับ
โอเคถ้าเป็นที่ส่วนเกินจากโฉนดผมต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าเอ่อ ค่อนข้างจะลำบากแล้วครับถ้าเป็นที่ส่วนเกินจากโฉนดที่แรกผมเข้าใจว่าที่มันอยู่ในโฉนดทั้งหมด
ค่ะ อืม
แล้วต่อมาเนี่ยเขายกให้ด้วยวาจา
ค่ะ
แล้วเราต้องการที่จะ ไปขอออกโฉนดหรือไปรวมโฉนดเนี่ยอันนั้นทำได้แต่ถ้าที่ตรงนี้เนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันไม่มีโฉนดอยู่แล้วเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ครับท่านร้อยตรีบุญชูครับ
อืม
ครับ
ท่านครอบครองไปก่อนเลยครับ
อืม
นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมีการเดินสำรวจโดยกระทรวงมหาดไทยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
พอมีการประกาศเดินสำรวจปุ๊บท่านไปทำคำร้องขอออกโฉนดเลยครับ
ค่ะ
ครับทุกวันนี้ก็ครอบครองอยู่แล้วครับ
อืม อ๋อค่ะ
ทุกวันเนี้ย
ดังนั้นท่านทุกวันนี้ท่านครอบครองแล้วท่านก็ครอบครองไปเลยครับแล้วก็เข้าไปไปทำประโยชน์เลยครับล้อมรั้วแล้วก็ไปทำประโยชน์ ในพื้นที่ผืนนั้นแล้วรอให้ทาง กรมที่ดินเนี่ยเขามีการประกาศเขาจะมีประกาศเดินสำรวจออกโฉนดในส่วนที่ขาดอยู่ในแต่ละจังหวัดเขาจะมีอยู่เรื่อยๆนะครับ
มาจากไทยอืม ค่ะ อืม
เหรอครับ
แล้วหลังจากนั้นท่านก็ไปทำทำคำร้องขอออกโฉนดใหม่ฮะ
ครับครับขอบ
เราสามารถแจ้งได้
ทำได้
ขอบคุณ
ใช่
ครับ
ครับ
ไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
นะคะค่ะสวัสดี
ครับครับท่านครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อถ้าเป็นที่ที่ว่างเปล่าเราสามารถเข้าไปยึดครองได้เหรอคะอาจารย์
ก็ก็ได้ครับ
อืมก็คือเข้าไปทำ
ต้องมั่นใจว่าไม่ไม่มีไม่มีเจ้าของนะเอ้ยไม่มี
น้องมั่นใจว่ามีโฉนดไม่มีอะไรไม่มีใบครอบครองอืม
ต้องมั่นใจว่าไม่มีเจ้าของคือมั่นใจว่าไม่มีครอบไม่มีเจ้าของแต่ถ้าเป็นโฉนดของคนอื่นท่านต้องครอบครองเอาไว้ถึงสิบปีแล้วไปแย่งการครอบครองปรปักษ์
ค่ะ อ๋อคล้ายๆที่เราเคยพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะก็คือถ้าเขามีโฉนดแต่เขาไม่เข้ามาสิบปีเราอาจจะเข้าไปครอบครองแทนเขาได้
การครอบครองปรปักษ์ถูกไหม กฎหมายถือว่ากรรมสิทธิ์โอนทันทีฮะถือเป็นของคนที่ครอบครองแล้วถ้านสสามปีเดียว
อื ม ค่ะนะคะก็นะถือว่าเป็นอีกทางหนึ่งนะคะบางคนเนี่ยไม่เข้าใจอย่างที่เราบอกไปคือคิดว่านอนกอดโฉนดไว้สิบปีไม่เข้าไปไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ ปลอดภัย หายครับที่ดินหายผมเจอมาหลายรายแล้วหลายรายครับ
อืม ค่ะ นะคะก็นี่ก็เป็นเรื่องของที่ดินนะคะตะกี้ที่เราค้างไว้เรื่องของนิติบุคคลเข้าไปซื้อคอนโดเข้าไปซื้อบ้านใช่มีอีกสายหนึ่งค่ะเดี๋ยวทางทีมงานกำลัง
ครับ เห็นมีอีกสายไหมฮะ ครับ
ต่อสายเข้ามาอยู่นะคะตะกี้เราพูดถึงเรื่องของนิติบุคคลนะคะก็นิติบุคคลเนี่ยมีทั้งเรื่องของคอนโดเรื่องของบ้านจัดสรรด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ครับ บ้านจัดสรรใช่ครับ เยอะเยอะมากครับเยอะมากครับคือผมขอแยกเป็นแต่ละประเภทกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของนิติบุคคลนะคะตอนนี้มีสายจากทางบ้านมาอีกสายหนึ่งนะคะคุณวงศกรจากชัยภูมิค่ะสวัสดีค่ะคุณวงศกร
คุณวงศกรครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวงศกรครับ
คือ ผมทำที่ดินมทห้ามาหกสิบปีนะฮะ
ค่ะ
แล้วมีนายทุนคนหนึ่งเขามาแจ้ง ไปแจ้งความที่โรงพัก
ค่ะ
แล้วเขาอ้างว่าผมนี่บุกรุกนะฮะเขาเขาเขาอ้างว่าเขามีที่สปกเป็นที่ของเขา แต่ผมผมไม่ทราบเลยนะเขาเขาเขามียังไงนะฮะ ในส่วนนั้นเขาอ้างว่าเขามีสปกแต่ว่าที่ดินแปลงนี้ผมทำมาหกสิบปีต่อจากตายายแต่ตายายผมก็ทำมาประมาณอ่าสิบ ประมาณ สามสิบกว่าปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ปัจจุบันนี้ผมทำต่อตาตายายผมมาเนี่ยเก้าปีนะ
อืม
แต่อยู่ๆนี่มีนายทุนมาอ้างว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของเขาเขาหาว่าผมนี่บุกรุก
ครับ
ทั้งๆที่ผมใช้สิทธิ์ของผมทำกินเสียบำรุงดอกหญ้าให้กับสปตอยู่ตลอดนะฮะอยู่
ครับ
ค่ะ
กับที่อบตนะฮะ ผมเสียบำรุงดอกหญ้าให้กับสำนักงานอบต
ครับ
นะฮะ
ครับ
แต่เขากล่าวหาว่าผมเนี่ย
บุกรุก
บุกรุกสถานที่ถือว่าผมมันมันมันเข้าข่ายบุกรุกไหม
อ่ะผมนำเรียนถามเองครับว่าคุณวงศกรนะครับที่ว่าคุณวงศกรครอบครองมาหกสิบปีตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ย คุณวงศกรยังทำ
ครับ
กินอยู่ในที่ผืนนั้นอยู่ทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมครับ
ทำอยู่ครับเสียบำรุงดอกหญ้าทุกปี
อ๋อแล้วทำมาตลอดเลยใช่ไหมครับ
ทำมาตลอดนะ
แล้วอยู่ๆนายทุนกลุ่มนี้ก็มาบอกว่าบุกรุกเขามาบอกไงส่งจดหมายมาหรือไงครับ
เขาเขาไปแจ้งความที่โรงพักเลยฮะ
อ๋อไปแจ้งความที่โรงพักเลยเหรอครับ
อืม
ครับ
ว่า คุณวงศกรเนี่ยบุกรุกดังนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวครับเรื่องนี้ผมต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่คุณวงศกรเรียนมาสักครู่นะครับครอบครองที่ดินมาตลอดไอ้คำว่าบุกรุกนี่หมายความว่าต้องเป็นที่ของคนอื่น
ค่ะ
แล้วเราเข้าไป
อืมแล้วเข้าไปทำกินหรือว่าอะไรอืม
ถูกไหมครับต้องเข้าไปคือเข้าไปไม่ถูกต้องนั่นคือเราเรียกว่าบุกรุกแต่ถ้าเราอยู่มาตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เขาเขามีเจ้าหน้าที่สปกมามาอ้างเลยนะว่าที่ที่ที่ผมทำกินเนี่ยที่เป็นมตห้าเนี่ยเขา
ค่ะ
ก็
บอกว่าตอนนี้เขาออกเป็นสปกแล้วเขาบอกนะเขา
คือคือการจะออกเป็นสปกหรือไม่เนี่ยก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่เรื่องของสิทธิครอบครองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
อืม
คนที่ครอบครองที่เนี่ยเป็นคนที่มีสิทธิครอบครอง
ค่ะ อืมคือเราครอบครองมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปู่ย่าตายายใช่ไหมคะ
การที่จะ ครับ ครับถูกต้องครับการที่คุณไปออกสิทธิส
ครับครับ
อืม
ปกโอเคคุณอาจจะได้สิทธิสปกคุณก็
ถูก
ค่ะ
ต้องมาฟ้องขับไล่เราในทางแพ่ง
อืม
ไม่ใช่เขามาดำเนินคดีเรากับเราในข้อหาบุกรุกไอ้คนที่ดำเนินคดีอาจจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
และถ้าไล่กันไปกันมาต่อไปว่าสปกออกมาได้ยังไง
ค่ะ
อาจจะอาจจะยุ่งกันทั้งระบบนะที่ที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ยฮะก็คือถามว่า
ค่ะ
ครับ
สปกผืนนี้ออกมาได้ยังไงแล้วคนที่ได้สปกเนี่ยเป็นเกษตรกรหรือเปล่า
อืม
ต้องถามเขากลับว่าคุณมั่นใจนะว่าคุณจะดำ
ครับเขาเป็น